หมวกมหัศจรรย์แห่งความฝัน ตะวันเป็นเด็กชายช่างสงสัย เขามักจะมองดูผู้คนรอบตัวแล้วคิดว่า โตขึ้นเราจะเป็นอะไรดีนะ วันหนึ่งหลังเลิกเรียนขณะเดินกลับบ้าน เขาเห็นร้านขายหมวกเก่าแก่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตั้งอยู่ตรงหัวมุมถนน ร้านนั้นดูมีมนต์ขลังและน่าค้นหา เมื่อตะวันก้าวเข้าไปในร้านกระดิ่งเหนือประตูก็ดังขึ้น กริ๊ง ข้างในร้านเต็มไปด้วยหมวกรูปทรงแปลกตามากมาย วางอยู่บนชั้นไม้สูง จรดเพดาน หลังเคาน์เตอร์ มีชายชราใจดีคนหนึ่ง ยืนยิ้มอยู่ สวัสดีพ่อหนุ่ม เขาพูด ฉันชื่อคุณตาสัน ยินดีต้อนรับสู่ร้านหมวกแห่งความฝัน ผมไม่รู้ว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ ตะวันบอกคุณตา คุณตาสันหัวเราะเบาๆ งั้นเธอก็มาถูกที่แล้ว ลองหมวกใบนี้สิ ว่าแล้วคุณตาก็หยิบหมวกเชฟสีขาวทรงสูงส่งให้ตะวัน ทันทีที่ตะวันสวมหมวกเชฟโลก ทั้งใบก็หมุนติ้ว เขาก็ไปปรากฏตัวอยู่ในห้องครัวขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยกลิ่นหอมของขนมอบ เขากำลังแต่งหน้าเค้กก้อนโตอย่างมีความสุข เขารู้สึกถึงความสุขที่ได้สร้างสรรค์อาหารอร่อยๆ ให้คนอื่นทาน เมื่อถอดหมวกออกตะวันก็กลับมาที่ร้านเดิม สุดยอดไปเลยครับ เขาอุทานคุณตาสันยิ้มกว้าง แล้วหยิบหมวกอีกใบให้ ลองใบนี้ดูสิ มันคือหมวกนักบินอวกาศสีขาวที่มีกระจกบังลม พอสวมหมวกนักบินอวกาศตะวันก็รู้สึกตัวเบาหวิวเขาลอยอยู่ในยานอวกาศ มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นโลกสีน้ำเงินกลม สวยงาม และดวงดาวระยิบระยับ เขารู้สึกทึ่งในความกว้างใหญ่ของจักรวาล และความกล้าหาญของนักสำรวจ ตะวันกลับมาที่ร้านอีกครั้ง หัวใจของเขายังเต้นระรัว แล้วใบนี้ล่ะ คุณตาสันหยิบหูฟังของคุณหมอ สเตโตสโคป ออกมาแล้วคล้องคอให้ตะวัน ถึงจะไม่ใช่หมวก แต่มันก็มหัศจรรย์เหมือนกันนะ เมื่อตะวันเอาหูฟังแนบที่อกตัวเอง ภาพก็เปลี่ยนไป เขากลายเป็นคุณหมอใจดีในห้องตรวจ กำลังใช้หูฟังตรวจฟัง เสียงหัวใจของตุ๊กตาหมี เพื่อให้เด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่งหายกลัว เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจที่ได้ช่วยเหลือ และทำให้ผู้อื่นรู้สึกดีขึ้น ตะวันกลับมาที่ร้านหมวก เขารู้สึกทึ่งกับทุกอาชีพที่ได้ลอง ทุกอาชีพวิเศษไปหมดเลยครับ เขาบอกคุณตาสัน ผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะชอบอะไรมากที่สุด ไม่จำเป็นต้องรีบเลือกหรอก คุณตาสันพูด สิ่งสำคัญที่สุดคือ การเป็นคนดี ค้นหาสิ่งที่ทำให้เรามีความสุข และได้ช่วยเหลือผู้อื่น อนาคตคือการผจญภัยครั้งใหญ่ที่รอเธออยู่ ตะวันเดินออกจากร้านของคุณตา ด้วยหัวใจที่พองโต เขารู้แล้วว่าไม่ว่าจะโตขึ้นเป็นอะไร เขาก็จะเป็นคนดีที่มีความสุขกับสิ่งที่ทำแน่นอน